สวัสดีค่ะ ร้านลูกไม้ไทยค่ะวันนี้มีเสื้อลูกไม้มาลงใหม่นะคะ เป็นลูกไม้ใยบวบค่ะ รุ่นนี้มาเกรดพรีเมียมเลยนะคะ นี่ค่ะ ลายสวยมากๆเลยค่ะ เป็นคอปาดค่ะ แต่งด้วยใยบวบนะคะนี่ค่ะ ลูกไม้สวยมากเลยค่ะ เป็นทรงเข้ารูปค่ะเพชรเอวระบายนะคะ นี่ค่ะสองชั้นเลยค่ะ อันนี้แต่งด้วยผ้าไหมนะคะ ค่ะสามชั้นค่ะเรียบหรูมากๆเลยค่ะ ทรงเข้ารูปค่ะ ดูด้านหลังค่ะ ค่ะ ด้านหลังจะเป็นซิปนะคะ รูดลงมาเลยค่ะ สะดวกในการใส่ค่ะ ตัวในเสื้อนี่จะมีโครงเสื้ออยู่ด้านในนะคะ เวลาใส่ก็จะล็อกตัวสวยเลยค่ะตัวนี้จะเป็นแขนสั้นนะคะ ตัวในเสื้อนี้ก็จะมี นี่ค่ะ มีผ้ารองตะข่ายอยู่ด้านในนะคะ ไม่คันนะคะ เนื้อลูกไม้นุ่มค่ะ นี่ค่ะเวลาใส่นะคะ จะเข้าทรงสวยเลยค่ะ ค่ะแม่ค้าใส่เบอร์ L นะคะ ไซส์38ค่ะ มาด้วยกัน2สีด้วยกันนะคะ ค่ะ มีสีนูดค่ะ นูดอมชมพูค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นสีขาวนะคะ เป็นขาวงาช้างค่ะ เรียบหรูมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้ ค่ะ งานพิธีต่างๆนะคะ งานบวชงานแต่งได้เลยค่ะ ค่ะ รุ่นนี้ขายอยู่ 2,700 ค่ะ ลด 10% เหลือ 2,430 บาทนะคะ ช่องทางในการเลือกดูค่ะ ช่องทางแรกเข้าไปใน Facebook พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทร์ทับทิมนะคะ ช่องทางที่ 2 เข้าไปใน YouTube ค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยเข้าไปได้เลยค่ะ ใน YouTube จะมีทั้งแบบเสื้อผ้าถุงพร้อมกับชุดเดรสนะคะ ช่องทางที่ 3 เป็นไลน์ส่วนตัวของแม่ค้าค่ะ พิมพ์เบอร์มือถือ 0819739455 แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะและที่หน้าแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอย่าลืมติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ